ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมชวนชมหากเราให้น้ำได้สม่ำเสมอชวนชมก็จะส่งกิ่งให้ ก็รากจะได้ดูดน้ำนะมาเลี้ยงกิ่งจะทำให้กิ่งเราโตขึ้นได้นะครับผมให้กิ่งโตกิ่งสวยได้ นอกจากเราจะใส่ปุ๋ยที่เรามีปุ๋ยที่จะใส่นะแต่นี่ไม่ได้ใส่หรอก แต่ว่าก็อันนี้ดอกก็สวยนะเป็นไม้เก่าๆเอามาทำใหม่ตัวนี้ ดอกสวยดี แต่ว่าผมก็ได้ให้แค่นี้แหละนิดเดียว ลดไปสามต้นสี่ต้นมั้งนี่ พอดีไม่มีเวลาที่จะลดนะครับผมตื่นเช้าก็มาทำงานบ้าน ทำงานบ้านแล้วก็ตัวเองต้องเตรียมตัวออกไปทำงานด้วย ก็เลยไม่มีเวลาที่จะรดน้ำให้ชวนชม ลดไปสี่ต้นมั้งนี่ได้สี่ต้นนอกกันไม่ลด ในเวลาเขาแห้งมาก หัวก็จะเริ่มแฟบๆเข้านะเหี่ยวๆเข้าแฟบเข้าดินก็จะรุ่มหลวมทำให้ไม้เราโตช้าไม่โตให้เนี่ย ไม่ยอมส่งกิ่งให้ ทำให้ต้นเหลืองนะแบบนี้ ตัวอย่างตัวอย่างที่ไม่ดีนั่นแหละนะการไม่ให้น้ำ ก็ให้ไม่ได้ ตื่นเช้ามาก็ตั้งแต่ตีสี่นู่น ต้องทำงานบ้านด้วยเตรียมกับข้าวเตรียมอะไรต้องไปทำงาน ก็ทำให้ไม้ผมไม่สวยแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกขายนะ ก็ สองสามวันเดี๋ยวขายครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าวันนี้มีเงินค่ากับข้าวพอก็ก็ไม่ต้องขายเอาไว้วันหลัง วันไหนเงินค่าข้าวหมดก็ต้องรีบเอามาขาย ราคาไหนก็ต้องขายนะ เพื่อจะได้ค่ากับข้าวก็จะทำแบบนี้ เพราะถ้าเอามาขายวันทุกวันทุกวันไม้มันจะหมดเพราะผมไม่ได้ทำเพิ่ม แล้วจะไม่มีอะไรกินในวันต่อไป ก็จะทำแบบนี้นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ขายหรอกต้นนี้มาขาย มาดูกันเฉยๆนะเผื่อชอบแบบนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ผมจะไปทำงานแล้วครับผม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ